สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงคำทำนายดวงชะตาประจำสัปดาห์กับบุหงาฮีลใจนะคะ และในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลกันค่ะ สัปดาห์นี้ดวงดาวจะโคจรมาส่งอิทธิพลต่อคุณอย่างไร เรามาดูกันเลยค่ะ ชาวตุลในสัปดาห์นี้ ดวงดาวส่งผลให้คุณมีโอกาสในการเดินทาง การศึกษาและการเรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ค่ะ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณ โคจรอยู่ในเรือนการเดินทางไกล การศึกษาต่อหรือต่างประเทศ ราศีมิถุนทำให้คุณมีความสนใจในสิ่งใหม่ ๆ และมีโอกาสได้พบปะผู้คนต่างชาติ หรือเดินทางไกลเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ ๆ ค่ะ การงานและการเงินเป็นไปในทิศทางที่ดี แต่ก็ต้องระวังเรื่องสุขภาพ ที่อาจมีผลจากการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม หรือความเหนื่อยล้าจากการเดินทางนะคะ เรื่องเด่นๆ ดีๆสำหรับราศีนี้ คุณมีโอกาสในการเดินทางไกลเพื่อการพักผ่อน การศึกษาต่อ หรือการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ที่จะเปิดโลกทัศน์ของคุณให้กว้างขึ้น และนำมาซึ่งประสบการณ์อันมีค่า เรื่องการงาน งานประจำ มีโอกาสในการได้เดินทางไปทำงานต่างถิ่น ต่างประเทศ หรือได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ภาษาต่างประเทศ หรือการติดต่อกับชาวต่างชาติ คุณใช้โอกาสนี้ในการสร้างความสัมพันธ์และขยาย connection เจ้าของธุรกิจ มีโอกาสในการขยายตลาดไปยังต่างประเทศ หรือการนำเข้าส่งออกสินค้า คุณใช้โอกาสนี้ในการศึกษาและวางแผนให้ดี การติดต่อกับ partner ต่างชาติจะให้ผลดี ฟรีแลนซ์จะได้รับงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การติดต่อกับชาวต่างชาติ หรือการใช้ภาษาต่างประเทศ อาจมีงานเข้ามาจากแหล่งที่ไม่คุ้นเคย คนที่กำลังตกงานหรือหางาน มีโอกาสได้งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การติดต่อกับต่างประเทศ หรือสายการศึกษา ควรเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสดีๆ ที่เข้ามา และแสดงความสามารถด้านภาษา เรื่องการเงิน การเงินอยู่ในเกณฑ์ปานกลาง มีรายรับเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็มีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง การศึกษา หรือการใช้จ่ายเพื่อประสบการณ์ใหม่ๆ ควรวางแผนการเงินให้ดี และกำหนดงบประมาณที่ชัดเจน เรื่องความรัก คนโสด มีโอกาสพบเจอคนถูกใจจากการเดินทาง การศึกษา หรือจากคนต่างชาติค่ะ ความสัมพันธ์อาจเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อน หรือจากการเรียนรู้ร่วมกัน ซึ่งจะนำไปสู่ความสัมพันธ์ที่ดี และมีประสบการณ์ร่วมกันมากขึ้น คนมีคู่ ความสัมพันธ์สดใสและเข้าใจกันมากขึ้น มีโอกาสได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกัน หรือทำกิจกรรมใหม่ ๆ ร่วมกันทำให้ความรักกระชับแน่นแฟ้น และมีประสบการณ์ร่วมกันมากขึ้น เรื่องโชคลาภ มีโชคลาภเล็กน้อยจากการเดินทาง การศึกษา หรือจากการเสี่ยงโชคเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง หรือการได้รับของฝากจากแดนไกล เรื่องสุขภาพ ระวังอาการเจ็บป่วยจากการเดินทาง การปรับตัวกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง หรือความเหนื่อยล้าจากการเดินทางนะคะ ควรดูแลตัวเองให้ดี พักผ่อนให้เพียงพอ และเตรียมยาสามัญประจำบ้านไว้ค่ะ เรื่องบริวาร บ้าน รถ ทรัพย์สิน บริวารให้การช่วยเหลือดี แต่ควรระวังความขัดแย้งเล็กน้อยกับญาติพี่น้อง หรือคนใกล้ชิดในเรื่องความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน หรือมรดกค่ะ เรื่องต้องระวัง การตัดสินใจที่รีบร้อน หรือการหลงเชื่อคนง่ายในเรื่องที่ไม่คุ้นเคย โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคนต่างถิ่น หรือการลงทุนที่ไม่ชัดเจน ควรพิจารณาให้รอบคอบก่อนตัดสินใจ และระวังการถูกหลอกลวง หรือการเข้าใจผิดจากการสื่อสาร บุหงาเป็นเพียงผู้เล่าเรื่องที่สร้างขึ้นจาก เอ ไอ นะคะ คำทำนายดวงเป็นแบบดวงรวมไม่เฉพาะเจาะจงผู้ใด อาจตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ขอให้รับเอาพลังงานดีๆไปใช้ และตั้งรับทำความดี ระมัดระวังในส่วนที่ให้สังเกต แต่หากคุณอยากรู้ดวงส่วนตัวแบบเจาะลึก พร้อมคำแนะนำตรงจุด สามารถดูช่องทางติดต่อในช่องคำอธิบายด้านล่างคลิป เพื่อดูดวงแบบส่วนตัวเฉพาะตามวันเดือนปีเกิดของแต่ละคน แล้วเรามาวางแผนชีวิตให้มั่นคงและปังไปด้วยกันนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป รักษาใจให้สดใสแล้วดวงจะสดใสตามนะคะ สวัสดีค่ะ